สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกบวังน้อยนะครับ พาทุกท่านมาดูรถปูยางมะตอยครับ XCMG PAVER ตัวนี้ครับ อาร์ พี หกศูนย์สาม แอล ครับ วันนี้ นำเครื่องจักรมาจัดแสดงในงาน เลี้ยงสมาคมนะฮะของสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ นะฮะวันนี้ก็เลยเอาเจ้าตัวนี้มานะครับเป็น PAVER ล้อยางครับถ้าทุกท่านได้รู้จักเครื่องจักร XCMG รถปูยางเนี่ยเราก็จะมีสองแบบนะสองไทป์นะครับนะแบบแรกก็เป็น ตัวที่เป็นล้อแท็กนะครับหมายถึงตัวเดินนะฮะส่วนตัวนี้เป็นตัวล้อยางครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้คร่าวๆกันนะครับสำหรับรถปูยางล้อยางคันนี้นะฮะ อาร์ พี หกศูนย์สาม แอล ก็ความจุของ hopper เนี่ยนะครับ ขนาด สิบสาม ตันนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเซี่ยงไฮ้ดีเซลนะฮะ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับ ความสามารถในการปูก็ปูได้กว้างสุด หก เมตรนะครับ แคบสุด สอง เมตรครึ่งนะครับนะแล้วก็ความหนานี่ปูได้หนาถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร นะครับ อ่ะก็วันนี้นะฮะ ดูลีลานะครับ ชมภาพ สวยงามนะครับ เนื่องจาก สถานที่ที่นำมาจัดแสดงเนี่ยก็ สวยงามบรรยากาศดีครับนะเลยนำภาพมาฝากเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันครับ ครับสำหรับท่านใดที่ สนใจเครื่องจักรนะครับ ยินดีเลยนะครับ กับบริษัท China Machine ประเทศไทยจำกัดนะครับ XCMG by China Machine Build the Future นะครับ หลากหลายครบจบในที่เดียวต้องที่นี่เลยครับนะหรือท่านใดสนใจเพิ่มเติมติดต่อผมกบวังน้อยได้ที่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ